Hodl Hodl นะมีการ suspend lending uh, service of ยู เอส and ยู เอ็น country resident แล้วข่าวนี้น่าสนใจนะครับ Hodl Hodl เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะที่เอาไว้ทำพวก non custodial Bitcoin exchange นะฮะก็มีบริการทางด้าน lending ด้วยคำว่า lending ในที่นี้คือคุณสามารถเอา Bitcoin เนี่ยมาค้ำประกันเป็น collateral แล้วคุณก็ยืมอะไรบางอย่างออกไป ถ้ามีคุณก็มาผ่อนคืนนะก็มีการคิดดอกเบี้ยอะไรก็ว่าไป บริการเหล่านี้เนี่ยถูกระงับเรียบร้อยแล้วใน ยู เอส นะฮะเเรื่องของการเข้ามา regulate นะหลังจากนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า Bitcoin นะ cryptocurrency เข้าสู่ mainstream แบบเต็มตัวแล้วเราก็เราก็อาจจะเห็น speed ของการพัฒนาเนี่ยที่รวดเร็วกว่าที่พวกเราคิดเยอะนะฮะถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีที่แล้วยังไม่ต้องไปไกลนะฮะถ้าบอกผมว่าเดี๋ยวโอ้โหจะมีการอนุมัติแล้วเข้าร่างสภาแล้วก็มาอย่างรวดเร็วประธานาธิบดีเซ็นอะไรแบบนี้นะผมยังไม่ค่อยเชื่อเลยนะเรื่องของ อี ที เอฟ อะไรเนี่ยมันจะดึงกระแสอะไรได้ขนาดนั้นนะก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะว่าที่ผ่านมานะกระแส อี ที เอฟ ถ้าเขาอยู่ในวงการมาพูดกันมาตั้งกี่ปีอะนะฮะโอ้โห สองพันสิบเจ็ด สิบหก พูดกันนะว่า อี ที เอฟ จะผ่านแล้วมันผ่านไหมมันซัดยาวมาจนถึง สองพันยี่สิบสี่ คิดดูเดรอจนเหงือกแห้งนะรอจนแบบจะผ่านไหมผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็ไม่ผ่านแล้ววะนะจนเหนื่อยใจนะหลายคนผ่านใน cycle นั้นมาก็น่าจะพอเข้าใจพอ adoption มันเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันกลับรวดเร็วกว่าที่เราคิดใช่ไหมมันมีการพูดถึงจนปัจจุบันเนี่ยมีทั้ง Ethereum อี ที เอฟ แล้วนะฮะแล้วก็มีการพูดถึง Solana อี ที เอฟ นะมี Dogecoin ซะด้วยซ้ำนะที่จะพูดถึง อี ที เอฟ เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยผมว่ามันจะไม่ธรรมดาละแล้วมันก็จะรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็มันคงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หน่วยงานภาครัฐนะโดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเข้ามากำกับดูแลแพลตฟอร์มต่างๆในคริปโตวันนี้ Hodl Hodl โดนเรื่องของการ suspend นะฮะ lending service ไปเรียบร้อยก็คือไม่มีบริการการไป lending ไปกู้ยืมเงินอะไรเงี้ยโดยการใช้ Bitcoin ค้ำประกันนะฮะแต่ทาง Hodl Hodl เนี่ยเขาก็ออกมายืนยันนะว่าบริการอื่นของเขาเนี่ยยังอยู่นะฮะไอ้ที่เฉพาะส่วนนี้เท่านั้นที่ปิดไปเป็นเพราะว่ามันผิดกฎหมายอะไรบางอย่างนะฮะแล้วก็ต้องมีการ regulate แบบจริงจังนะหลังจากนี้เนี่ย Bitcoin ก็จะเข้าสู่ adoption ของการโดน regulate แบบเต็มตัวแล้วนะทั้ง อี ที เอฟ ทั้งหลายเรื่องหลังจากนี้น่าสนใจฮะ